ช้าก่อน
ฮะ คุณเป็นใครครับ
พระเจ้าไง พระเจ้าไง
แล้วคุณมาทำอะไรครับ
เจ้าจำไม่ได้เหรอ ที่รับคนไปคราวก่อน3คนเป็นยังไงบ้าง คนที่1คนที่2คนที่3
ผมต้องทำยังไงครับ
ง่ายมาก อ่ะ นี่ข้าจะให้เจ้า บัตรนำโชค
บัตรนำโชคยังไง
เจ๊แนน3ตัวตรง
ถูกเต็มเต็ม
เฉียบเหลี่ยม
ทุย อ้าวพระเจ้าท่านจะไปไหน
ไปหาโพไซดอนเพื่อนรัก ตอนนี้เขาพักอยู่ที่รัชดา